สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ พามาชม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ดันกองดินครับวันนี้ รถละหกร้อยพร้อมเกียรติครับ รถไถก็ไปห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับ รถท่านผู้ช่วยครับ วันนี้มาดันดินให้ครับ เมื่อวานก็เป็นเสียหนึ่งครับมาดันให้ กองหกล้อก็ห้าสิบเหมือนเดิมครับ แรงจัดประหลัดบอกครับ ผมก็เอาไปห้าสิบ ไถก็ห้าสิบครับ แต่เกรดหกล้อนี่ง่ายครับ หกล้อนี่ห้าสิบบาทเหมือนกันครับ แถวนี้เขาคิดกันอย่างนั้นครับ
ก็ตายแล้วไอ้พวกเราเนาะ โอ้ ละ ละ
สี่สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้
ต้องย่อมก็ว่าว่าบ่ ไปเฮ็ดมุมเนาะ แม่นเขาเฮ็ดอันกระต๊อบหน่อย
แรงจัดครับรุ่นนี้ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกครับ รถรุ่นนี้ใช้ดีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ